ก็ดูความเร็วนะครับผมความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับอันนึงอันนี้วิ่งในเมืองแล้ว ประมาณนี้ครับวิ่งในเมืองตัวนี้ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เราอยู่ช่องนี้นะครับผมอยู่กับผม HEDkhom นะครับผมสวัสดีครับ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 เฮ้ ก็นะครับคนเดิมครับวันนี้ก็ผมจะมาแสกผมจะมาแสกแสกอะไรแจกสูตรเออวันนี้ผมจะมาแจกสูตรจูนครับผม T ยี่สิบนะครับผมหลังจากที่มีคนขอมานะครับผมว่าเฮ้ยพี่ครับแจกสูตรจูน T ยี่สิบหน่อยครับนี่ครับผมผมก็มีโอกาสเวลาแล้วมาได้ทำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับผมว่า T ยี่สิบผมจะเป็นยังไงนะผมว่าสูตรนี้จะดียังไงนะครับผมก็ก่อนจะไปนะครับผมฝากอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะก็เจอกันไม่จะไม่เจอกันอ่ะแต่ไปดูกันดีกว่าไป ก็มาพูดก่อนนะครับผมว่า T ยี่สิบเนี่ยเป็นรถที่เบาเหมือนกันนะครับผมทรงเดียวกันอะพวกฟูเรียเลยแบบอ้อยอ้อยอ้อยแบบเบามากนะครับคุณดูแบบไม่ใช่เบาธรรมดาเบาเบาเหี้ยเออพูดตรงว่าเบาเหี้ยเลย <laughs> จริงเบามากนะครับผมแล้วเวลาจูนอะไรเงี้ยแบบ ถ้าจูนแบบการยึดเกาะเยอะใช่ไหมครับผมมันรถมันจะพลิกได้ง่ายมากเลยครับมันต้องจูนดีๆจริงๆครับไม่งั้นแบบ ไม่ไหวอะคันเนี้ย ก็ดูความเร็วนะครับผมความเร็วก็จะประมาณนี้นะครับอันนึงอันนี้วิ่งในเมืองแล้ว ประมาณนี้ครับวิ่งในเมืองตรงนี้ ย่อย อันนี้เดี๋ยวดูระยะทางตรงนะเอ้ยโอ้โหโห เกือบ ไป อันนี้ดูความเร็วนะวิ่งออกเมืองนะดูดู ประมาณสองเจ็ดนะครับคนดูประมาณสองเจ็ดอันนี้วิ่งตรงยาวนะ ความเร็วก็ประมาณเท่าเมื่อกี้นะครับคุณดูเห็นไหมก็มาดูการเลี้ยวนะการเลี้ยวในซอกในซอยอะไรพวกเนี้ย ก็ผมไม่พ้นที่นี้หรอกตรงนี้แหละก็ มันก็ต้องประมาณตรงนี้แหละครับที่นั่นที่จะสอบทดสอบดีๆนะก็แบบ เฮ้ยชน โง่ มันรู้สึกมันเป็นซอกซอยเยอะดีครับมันแบบเอาไปมุด ไม่ใช่เอาไปเอาไว้เล่นซอกซอยได้ดีนะตรงเนี้ย มันมันทางเลี้ยวเยอะเออ ก็ดูนะครับผมอาจจะมีชนบ้างนะครับผมก็ว่าผมขับรถไม่เก่งนะแต่คนดูก็รอดูเอ้ย เออแปลกนะกูจะขับชนรอบเดียวกูดูโง่แล้วชนสองรอบด้วย นี่ ก็ดูประมาณนี้ครับดูวงเลี้ยวประมาณนี้เลยเอ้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 ยไอ้ กูต้องเก่งขนาดไหนกูขับรถล้อเดียวอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมไปหาที่จอดเติมน้ำมันก่อนนะคนดูไม่ไหวว่ะน้ำมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวปิดคลิปเลยไหมเดี๋ยวเปิดสูตรจูแล้วปิดคลิปดีกว่านะครับคนดูก็ก็อาจประสิทธิภาพก็ตามที่เห็นนี่แหละครับผมก็ พอจะเป็นแนวทางให้คนอื่นได้บ้างก็อันนี้ก็ผมก็โอเคแล้วครับก็นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสูตรจูนกันดีกว่าครับผมว่าสูตรจูนผมจูนอะไรประมาณไหนบ้างครับนี่ครับผมสูตรจูนที่ผมใช้จูนนะก็มีประมาณนี้เลยครับการชิดเกาะอยู่ที่มันสี่ครับสี่ สี่ สี่หน้าสี่หลังครับผมแล้วก็วงเลี้ยวอยู่ประมาณสามสิบสองครับแรงเบรกอยู่อ่า ศูนย์จุดแปด ครับผมเบรกอยู่ สามจุดศูนย์ เอ้ย ศูนย์จุดสาม ครับผมอัตราเร่งก็อยู่ที่หนึ่งเลยครับผมก็แรงจะสุดสะใจครับผมความเร็วสูงสุดก็อันนี้ผมไม่ปรับเลยเลยนะเอาให้มันต่ำสุดอะก็นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ see you บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับคนที่เข้ามาดูครับผมถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะไม่แน่อาจจะลง TikTok ในคลิปเนี่ยดูทรงละเออไปเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ ปิ้ว